สวัสดีครับพี่ๆวันนี้ต้อมพามาดูอีกหนึ่งแปลงนานะครับที่เกี่ยวในฤดูกาลนี้แถวบ้านต้อมน่าจะไม่มีแล้วนะครับน่าจะเป็นแปลงสุดท้ายนะครับสำหรับแปลงนาแปลงนี้นะครับห้าสี่ห้าหนึ่งนะครับทั้งหมดมีอ่าสามสิบไร่อ่าครับประมาณสามสิบไร่นะครับที่ต้อมได้ถ่ายนะครับเพราะว่าเขาจะเกี่ยวเสร็จหมดแล้วที่ต้อมถ่ายเนี่ย ก็ไม่ได้ถ่ายตอนเกี่ยวเท่าไหร่นะครับก็อย่างที่บอกนะครับนาตอนนี้อ่าฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยเรารู้สึกว่าที่ต้อมทำเนี่ยค่อนข้างที่จะทำแล้วมันได้ผลผลิตน้อยนะครับอย่างแปลงนี้นะครับสามสิบไร่เนี่ยเขาได้ไปแค่ได้ไปประมาณนะครับประมาณสิบ สิบสามเกียนสิบสี่เกียนสิบสามเกียนประมาณเนี้ยสิบสาม สิบสี่เกียน นะครับแต่ราคาเขาก็ได้ หกพัน นิดๆเหมือนกัน อ่า หกพันสองร้อย หกพันสี่ร้อย นะครับก็อยู่ที่ความชื้นของข้าวของเขาเนี่ย ที่ได้น้อยเพราะว่าโดนแมลงบั่วนะครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของเพี้ยกระโดดสีน้ำตาลแล้วก็เป็นเชื้อราโดนเยอะครับโดนหลายไร่เลยที่ต้อมบอกแปลงที่ว่าโดนหนักๆอ่ะแปลงนี้แล้วครับเนี่ย ก็ได้เก็บเกี่ยวแล้วนะครับก็ส่วนอ่าส่วนใหญ่นะรถสิบล้อเนี่ยมันจะใส่ได้ประมาณสิบสี่ตันนะครับสิบสี่เกียนนะประมาณนี้นะอัดเต็มๆนะ มันได้ประมาณนั้นนะครับแต่ที่ต้อมดูนะประมาณสิบสาม สิบสี่แหละเออที่ที่ว่าได้นะ ก็นะสามสิบไร่ได้ครึ่งนึงตีไว้สักได้สักสิบห้าเกียนอย่างเงี้ยมันก็มันก็ไม่ได้กำไรอยู่แล้วนะครับก็มันนาเยอะอะนาเยอะก็ยิ่งลงทุนเยอะเนาะในฤดูกาลนี้ฤดูกาลหน้าต้อมว่าน่าจะดีนะอ่าได้คุยคุยกันกับพวกนานาเนี่ยเขาก็บอกว่าฤดูกาลหน้าเนี่ยเคยทำได้ดีกันเยอะนะครับฤดูกาลนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าที่ต้อมไปถ่ายมาทุกเจ้าเลยไม่ว่าจะเป็นข้าวสายพันธุ์ไหนนะครับ อ่าเสมอตัวนี่ถือว่าดีสุดๆนะครับเสมอตัวเนี่ยเหมือนว่าดีสุดๆแล้วบางเจ้าขาดทุนเยอะอันนี้ก็ขาดเยอะเหมือนกันครับก็ไม่เป็นไรรอบหน้าก็ค่อยมา อ่ามาอ่าทำกันใหม่นะครับสำหรับรอบนี้ก็ ทำตามฤดูกาลไปนะครับส่วนพันธุ์ข้าวรอบหน้าเดี๋ยวต้อมจะมาลงอีกทีว่าจะลงสายพันธุ์ไหนนะครับจะเอาพันธุ์อะไรนะครับก็เดี๋ยวคอยติดตามอีกทีนึงแต่ตอนนี้รอฝนก่อนนะครับฝนตกลงมาแล้วค่อยได้ทำถ้าไม่มีฝนยังไม่ทำครับปล่อยไว้ก่อนนะครับราคาข้าวแบบนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยนิดนึงนะครับก็ สำหรับพี่ๆน้องๆท่านไหนสนใจตัวหมักข้าวดีข้าวเด้งเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนเร่งรากแตกกอใบเขียวใบตั้งนะครับเกี่ยวกับเรื่องของปุ๋ยอินทรีย์กึ่งเคมีหรือจะเป็นพันธุ์ข้าวนะครับติดต่อสอบถามทางลุงตี๋ตะวันแดงกับคู่หูเกษตรนะครับในช่องทางของ YouTube นะครับหรือหรือจะโทรเบอร์นะครับศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สาม หก หก ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สาม หก หก ลุงตี๋ตะ